สวัสดีทุกคนนะคะมื้อนี้ยายทองมามาถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้คือถนนสายสองหาดจอมเทียนช่วงโค้งหนุมานนะคะ พี่น้อง สภาพในวันหยุดนะคะก็คือวันอาทิตย์นะคะย่าออกมาถ่ายรูปนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแน่นะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ อันนี้ทางมหาดจอมเทียนคือกันนะคะทางถนนสายสองนี่มาถึงไทยแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องมาซื้อผลไม้นะคะสะออนผลไม้ไทยนะคะบ่ได้กินผลไม้ไทยดนละราคากะ ที่อยู่พัทยาอยู่จอมเทียนนี่นะคะ ก็ราคานี่ก็เป็นราคาปกตินะคะ มีแต่ผลไม้อร่อยเลยค่ะ อันนี้บกม่วงแก้วขมิ้นดอกค่ะ นี่ก็คือถนนจะลงไปชายหาดจอมเทียนนะคะ พังตึกสวยๆสูงๆนะของวิวทะเลนะคะซื้อคอนโดวิวทะเลช่วงนี้ดอกเฟื่องฟ้าอยู่ประเทศไทยกำลังงามนะคะ สีสวยบานสะพรั่งนะคะ สดใสมากเลย ดอกเฟื่องฟ้า จะพาพี่พาน้องย่างไปเมืองชายหาดจอมเทียนนะคะ ไปดูชายหาดจอมเทียนณวันนี้นะคะ
อุ้ยบักตาลเป็นหน่วยบักพร้าวก็ดกเว้ย
นี่นะคะ สวยระดับโลกเหมือนกันนะคะ หาดจอมเทียน ปรับปรุงใหม่สวยใช้ไรกว่าเดิม
C'est moi. Non, non. Cinquante บาท
อันนี้ก็บานาน่าโบ๊ทนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เปิดทุกวันนะคะ อยู่ตรงซอยห้า หาดจอมเทียนนะคะ ก็พาพี่พาน้องย่างอั่น ชมวิวตามชายหาดนะคะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีนะคะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่นะคะ อากาศก็บ่ร้อนนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานะคะ ลมพัดเย็นๆนะคะ ช่วงนี้หาดจอมเทียนอากาศดีนะคะพี่น้อง น้ำทะเลก็สวย วิวก็สวยทะเลน้ำก็ใสนะคะ นี่ค่ะน้ำทะเลหาดจอมเทียนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขเพลิดเพลินไปกับหาดจอมเทียนวันนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆชอบมากเลย ได้พักผ่อนหย่อนใจ ขอเชิญทุกท่านมาพักผ่อนหย่อนใจที่หาดจอมเทียนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่านนะคะ ถึงที่พักอย่างตลอดปลอดภัยแล้วนะคะ นี่คือที่พัก ของเอ่อยายทองมาด้วยพี่น้อง ที่อยู่หาดจอมเทียนนะคะ ขอบคุณค่ะ